น้องๆนานาทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ รับพรานตีค่ะ มาแล้วค่ะ ไม่รู้เขาจะได้อะไรหรือเปล่า ตามมาดูกันนะคะ ได้อะไรมั่งคะ
เพียบ
เพียบ โอ้โห ปลาซิว
ปลางซิว
<laughs>
โอ้ย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไปเทออกกันก่อนนะคะ ปามายกให้แม่หน่อยเร็ว เทออกไหม เทเลย <laughs> เป็นไงฮะร้องทำไมครับ ลองดู มีเยอะเปล่า
นี่ค่ะ
โอ้มีทั้งปลายี่สุก ปลานิลปลากด
ปลาช่อนค่ะ
ชนตัวใหญ่อะ
ค่ะ แล้วก็ปลากดค่ะ
จะมีเรียกปลาอะไร
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เขาเรียกว่าปลายี่สก โอเค เดี๋ยวเราจะเอาปลากดไปทำเมนูอะไรนั้น เราตามเข้าไปดูกันเลยนะคะ ไปค่ะ
ไปค่ะ
ไหน ไปช่วยแม่บ้านอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค ไปค่ะ ค่ะ จะมาแกงปลากดใส่สับปะรดนะคะ แกงส้มปลากดค่ะ นี่ค่ะ เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว มีมะขามเปียก พริกแกงส้ม ปลากดที่ได้มาจากอ่างนะคะ ของพรานตีที่ได้มา นี่ค่ะ แล้วก็สับปะรด ไปค่ะ เราไปแกงกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาใส่พริกแกงกันเลยนะคะ พริกแกงส้มค่ะ เดี๋ยวปิดฝาก่อนนะคะ เดี๋ยวใส่ มะขามเปียกไปหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ ใส่สับปะรดลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป โอเคค่ะ แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเรามาตักกันเลยดีกว่าค่ะ
ทำไมไม่เอาเนี่ยหาง่ายกินง่ายสไตล์ลูกทุ่ง
แกงส้มปลากดใส่สับปะรดนะคะ กับข้าวเย็นนี้ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ